สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกๆคน สบายดีกันใช่ไหมคะ คุณครูเป็นห่วงเด็กๆนะคะ ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ เด็กๆอย่าลืมหาความรู้ใส่ตัวเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเรียนกันนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีอะไรทำวันนี้ คุณครูจะมาแนะนำขั้นตอนการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกัน เพื่อให้เด็กๆได้ฝึกการจัดเก็บเสื้อผ้า หลังจากที่พ่อแม่ซักเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าก็ไม่ยากเลยค่ะ เด็กๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการจัดเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะ จุดมุ่งหมายของการจัดเก็บเสื้อผ้าหรือจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เด็กๆสามารถบอกวิธีการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ถูกต้องค่ะ ซึ่งการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆค่ะ คุณครูเชื่อมั่นว่าทุกคนต้องทำได้นะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าเราจะมีวิธีการจัดเก็บสองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการจัดเก็บเสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้ว เสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้วนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยเด็กๆวิ่งเล่นใช่ไหมคะ เสื้อผ้าก็ย่อมเปื้อนสกปรกเป็นธรรมดา และขณะที่เด็กๆวิ่งเล่น เนื้อตัวของเด็กๆก็จะมีเหงื่อไคล เหงื่อไคลเหล่านี้ก็จะไปเปื้อนเสื้อผ้านะคะ ถ้าเรามีเหงื่อออกเยอะ ก็จะทำให้เสื้อผ้าของเราเปียกนะคะ หลังจากที่เด็กๆถอดเสื้อผ้าเพื่อรอการทำความสะอาด ถ้าเสื้อผ้าของเด็กๆเปียกเหงื่อนะคะ ให้เด็กๆถอดเสื้อแล้วนำไปผึ่งให้แห้งก่อนนะคะ แล้วจึงนำไปใส่ไว้ในตะกร้าเพื่อรอการซักทำความสะอาดค่ะ แต่การที่จะเอาเสื้อผ้าไปทำความสะอาดนั้น เราจะต้องมีหลักการแยกเสื้อผ้าก่อนนะคะ ถุงเท้าเราต้องแยกไว้ในตะกร้าหนึ่ง ชุดชั้นในแยกไว้ในตะกร้าหนึ่ง เสื้อผ้าแยกไว้ในตะกร้าหนึ่งนะคะ การที่เราแยกเสื้อผ้าแต่ละประเภทเนี่ยก็เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ เป็นไงคะ วิธีที่หนึ่งเรียนรู้ไปแล้ว ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ เสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้ว เราจะมีหลักการจัดเก็บอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือการจัดเก็บเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดก็อย่างเช่นเสื้อกางเกงขาสั้นผ้าเช็ดตัวเสื้อยืดเสื้อกล้าม ชุดชั้นในนะคะ ให้เด็กๆพับเก็บและแยกประเภทไว้ในลิ้นชักให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนเห็นภาพที่คุณครูให้เด็กๆดูไหมคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าเนี่ยเราจะแบ่งชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปเป็นการจัดเก็บเสื้อผ้าที่ต้องรีด เสื้อผ้าที่ต้องรีดก็อย่างเช่นชุดนักเรียน กระโปรงนักเรียน ชุดทำงานของพ่อแม่ หรือชุดตัวเก่งของเด็กๆที่เด็กๆใส่ออกงานนะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้ว เราควรจะใส่ไม้แขวน แล้วนำไปแขวนเรียงไว้ในตู้นะคะ ให้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆยังรีดเสื้อผ้าไม่เป็น ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่รีดเสร็จแล้ว หน้าที่ของเด็กๆก็จะต้องนำเสื้อผ้าที่รีดเรียบร้อยแล้ว ไปแขวนเรียงไว้ในตู้นะคะ เห็นไหมคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว หรือเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้ว เป็นการจัดเก็บที่ไม่ยากเลยนะคะ เอาล่ะ เรามาสรุปเกี่ยวกับหลักการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันดีกว่าค่ะ หลักการจัดเก็บเสื้อผ้า ขั้นตอนแรกก็คือให้เด็กๆแยกเสื้อผ้านะคะ และเครื่องแต่งกาย เช่นชุดชั้นใน เสื้อกางเกง กระโปรง แยกเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สอง เก็บเสื้อผ้าแต่ละประเภทไว้ในตู้อย่างเป็นสัดส่วน ถุงเท้าก็ใส่ไว้ในลิ้นชักหนึ่ง ชุดชั้นในก็ใส่ไว้ในลิ้นชักหนึ่งนะคะ เราจัดเก็บไม่ปะปนกันค่ะ เพื่อสะดวกต่อการนำมาใช้งานนะคะ สาม เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว เสื้อผ้าจะเปื้อนฝุ่นและเหงื่อใคร เราไม่ควรนำมาสวมซ้ำนะคะ เราจะต้องนำไปซักก่อน แล้วจึงนำมาสวมใส่นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หลักการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว คุณครูมีภาระงานให้เด็กๆทำกันค่ะ เพื่อความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระงานของผู้ปกครองค่ะ งานที่คุณครูให้เด็กๆทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เด็กๆฝึกพับเสื้อผ้าและกางเกงก่อนจะจัดเก็บใส่ในตู้เสื้อผ้านะคะ ขณะที่เด็กๆพับกางเกงหรือเสื้อผ้าอยู่ คุณครูรบกวนผู้ปกครอง ช่วยถ่ายภาพขั้นตอนการทำงานของเด็กๆ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูได้ดูบ้างนะคะ ว่าเด็กๆสามารถทำได้ตามที่คุณครูชี้แนะไปหรือไม่นะคะ แต่คุณครูเชื่อมั่นว่าเด็กๆทุกคนต้องทำได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายกันแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลืองานของผู้ปกครอง เท่าที่เด็กๆสามารถจะทำได้ค่ะ เด็กๆสามารถติดตามบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนกับคุณครูได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ